สวัสดีครับ วันนี้มาตีแบดนะครับ กับพี่เก่งนะครับ ผมนี่นะครับ พี่เก่งสนชัยนะครับ ทีมเหลืองเจอทีมดำนะครับ นี่นะครับโอ้โหว้าวว้าวว้าว
สวัสดีครับเก่งสอนชัยครับผมวันนี้จะมาล้มแชมป์ครับผมน้องแมทธิวครับผม
โอ้โห
ไป
นี่เลยครับ
ไป
นี่เลยครับ
เฮ้ย
นี่ครับ ว้าว โอ้
ไหน
โอ้ เกือบหลุด ว้าย
ไปเอา เฮ้ยลูกนี้เท่เหรอลูกนี้
โอ้
ได้ปะ
เมื่อกี้สนุก
ไปครับ อุบัติเหตุนี่ หน่อยนะครับประกาศที่เลยแบบนี้
อุ้ยอย่า
โอ้ ไป ไป
ไปครับเดี๋ยวผมตีแบตต่อแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ